วันนี้จะมาสอนวิธีติดตั้งแอป นี้กันนะครับ เห็นบางคนถามกันเยอะเหลือเกินว่า มันคือ ติดตั้งกันยังไงที่เขาแจกกันในเพจในกลุ่มเนาะ ก็บางคนโหลดมาแล้ว ก็เข้าอันนี้เลย ก็คือมันเป็นหน้าต่างแบบนี้ อืม ไม่ต้องสนใจอะไรหรอกครับ กดออกไปเลย แล้วเราก็ไปดาวน์โหลด ไฟล์ที่เขาแจกนะครับ เป็น Win เจ็ด ต่างๆ ว่าเราจะเอาแบบไหนอะไรอย่างนี้ เมื่อโหลดมาแล้วมันก็จะไปอยู่ที่นี่ครับ ตัวเครื่องดาวน์โหลดเนาะ อ่า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อ่า นี่ครับ สมมุติว่าอันนี้ของผมมันติดตั้งไว้แล้ว มัน มันเข้าไป ไอ้โฟลเดอร์ของมันเองอัตโนมัติเลยครับ ถ้าทำครั้งแรกมันก็จะมาอยู่ตรงคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยแหละครับ นี่ครับ ดาวน์โหลด สมมุติว่าอันนี้ครับ เราก็แค่กดย้าย ที่เราโหลดมาเอามาไว้ในนี้ครับ ตรงชื่อแอปมันเลยครับ นี่ครับ อะไร Win เจ็ด สักอย่างเนี่ยแหละครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ T กดอันนี้ครับ T E M P L A T S E S นะครับ จากนั้นเราก็วางไปเลยครับ วางเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมโหลดมาเมื่อกี้มัน มันย้ายมาอยู่เนี่ยอัตโนมัติเลย ถ้า ถ้าเกิดคนทำครั้งแรกมันอาจจะไปอยู่ตรงช่องดาวน์โหลดก็ได้ เนาะ ก็ย้ายมาอยู่นี่ครับ เสร็จแล้ว บางคนบอกว่าอ่ะ มันไม่เห็นเป็นเลย แล้วจะเอาเรียกมายังไง ถ้าโทรศัพท์บางคนเขาอาจจะกดปุ่ม Home เรียก Win เจ็ด เนาะ แต่เครื่องผมเวลากดปุ่ม Home แล้วมันขึ้นแบบนี้ บางรุ่นก็อาจจะกดปุ่มขวามือค้างหรือซ้ายมือค้าง ก็แล้วแต่รุ่นเนาะ แต่ของผมนี่กด ตรง ตรงไหนก็ได้ครับ ใน ในหน้าจอเนี่ยที่มันว่างๆครับ ขึ้นไปนี่ครับ ให้มันขึ้นหน้าต่างนี้ แล้วสังเกตด้านล่างสุดนะครับ มันจะเขียนว่า Win เจ็ด ใช่ไหม ก็กดเข้าไปครับ บางรุ่นก็อาจจะแล้วแต่รุ่นนะเนาะ แล้วก็ เลื่อนหาครับ มันจะอยู่ล่างสุดเลยครับ ของแอป Win เจ็ด นั้น อ่า เนี่ยครับ ก็จะเจอแล้ว Win เจ็ด นั้น คราวนี้เราก็เลือกขนาดครับ ว่าเราจะเอาขนาดไหน อ่า ของผมตะกี้เป็น นั่นใช่ไหม ขอ เอา สี่จุดสอง ไอ้ สี่ สี่คูณสอง แล้วกันเนาะ กดค้างครับ ที่แอปนั้น แล้วก็เลือกมาใส่ อ่า มาวางหน้าจอ แล้วแต่เราจะสะดวกครับ วางหน้าจอ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะครับ ก็ปัดขึ้นครับ ปุ๊บ เลือก เอส ดี card เอส ดี อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อืม ชึบ เห็นนะครับ ที่เราย้าย ไอ้ที่เราดาวน์โหลดมาตะกี้ แล้วก็ย้ายเข้ามาไว้ในแฟ้มของแอปตัวนี้ กรอบรูปทั้งหลายที่เราโหลดมา มันก็จะอยู่ในนี้หมดเลยครับ นี่ครับ คิตตี้ตะกี้ที่ผมโหลดมา ก็เลือกคิตตี้เนาะ เสร็จแล้วครับ ก็ กดเซฟ คลิกข้างล่าง อันนี้กดเลือกอันไหนก็ได้ครับ มันเป็นแค่ชื่อเฉยๆนี่คิตตี้แล้วกัน แล้วกดเซฟ เสร็จแล้วกดกลับเลยครับ รอสักแป๊บหนึ่ง อ่า มาแล้วครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆ ถ้าเราไม่ชอบหรือใหญ่ไปไหม หรือใหญ่เกินไปเราก็สามารถกดออกได้ แล้วก็ไปปรับขนาดว่าเราจะเอาขนาดไหนเท่าไหร่ยังไง นะครับสำหรับ การติดตั้งแอปตัวนี้นะครับ เห็นบางคนนี่ถามเยอะมากเลยในกลุ่ม เลยทำคลิปสอน เผื่อจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ